รายงานติดตามอาการลูกช้างป่าน้องข้าวต้ม วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทีมสัตวแพทย์รายงานผลการติดตามอาการลูกช้างป่าน้องข้าวต้ม โดยในวันนี้ได้ทำการฝึกหัดยืนและเดินโดยใช้นั่งร้านและอุปกรณ์พยุงตัว พบว่าน้องสามารถยืนได้ไม่นานนัก จึงให้เจ้าหน้าที่ช่วยพยุงและพาเดินไปก่อน พร้อมทั้งเฝ้าสังเกตอาการอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ลูกช้างยังคงมีกำลังในการถีบตัวเองยืนได้บ่อยครั้ง โดยมีสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่คอยพยุงตัว จับเท้ายืดเหยียดขณะเดิน ในการตรวจสุขภาพ ทีมสัตวแพทย์ได้ใช้อัลตราซาวด์เพื่อตรวจดูอวัยวะภายใน ร่วมกับการทำกายภาพบำบัดโดยใช้อัลตราซาวด์รักษา และยืดเหยียดข้อต่อของขาหน้าข้างละสิบครั้ง พร้อมทั้งพันล็อกข้อขาหน้าทั้งสองข้างเช้าเย็น เพื่อช่วยในการฟื้นฟูการเคลื่อนไหว ขณะเดียวกันพบแผลตื้นบนกระจกตาข้างขวาหนึ่งจุด จึงอยู่ระหว่างการติดตามรักษาอย่างใกล้ชิด ด้านสุขภาพทั่วไป ข้าวต้มสามารถกินนมและน้ำได้ตามปกติ ขับถ่ายได้โดยอุจจาระยังมีลักษณะเหลวสีเขียวขี้ม้าอ่อน ปัสสาวะใส อาการแผลที่สะดือพบว่าหนองลดลง แต่ยังมีหนองบริเวณเล็บที่ต้องทำความสะอาดทุกวัน นอกจากนี้สัตวแพทย์ยังคงให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงบ่าย และตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดพบว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ เพื่อเสริมการดูแล ทีมสัตวแพทย์เตรียมปรับปรุงวัสดุปูนอน โดยจัดหาที่นอนยางพาราขนาดใหญ่ร่วมกับที่นอนลม เพื่อช่วยลดและป้องกันการเกิดแผลกดทับ ซึ่งถือเป็นความเสี่ยงสำคัญจากการที่ลูกช้างมีน้ำหนักตัวมากขึ้น ยังจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง ร่วมส่งกำลังใจให้น้องข้าวต้ม ทีมหมอและเจ้าหน้าที่หน้างานกันนะคะ ขอขอบคุณการอัปเดตข้อมูลจากคุณหนูนากัญจนาศิลปอาชาด้วยค่ะ
มาแล้ว แล้วก็มา หมอระวังนะครับเดี๋ยวน้องก้าวขาสูงนะ ระวังนะหมอ ก้าวมาก้าวมา
อ่ะอีกก้าวหนึ่งอึ๊บ เออ
มาอีกมาอีกมาอีก
อ่ะอีกก้าวหนึ่งอึ๊บ
โอเคครับพอแล้วครับ
ได้ยัง
ได้ไหม
ปล่อยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยว
จับไว้ก่อนนะจับไว้ก่อนนะ
มากเก่งมากเก่งมาก ปาน
อ่าเดี๋ยว
ขา
ดึง พอแล้ว ลองชนเหล็กหน่อยมันจะออก คุณยกให้หน่อยนะว่าเดินได้
โอเคประคองประคองเฉยๆประคอง
โอเค ได้แล้วครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าตั้งนี้ได้น้องน้องเอาหัวอยู่เฉยๆได้ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวพันค่ะพันข้างหลังใส่ยังพร้อม
เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ
ผูกข้างหลังยังงั้นพี่เอานี้ออกเลยค่ะเอาผ้าเก่าออกเลย
ลองลองลอง เอาทีนี้
แล้วเอาผ้า อ่าเดี๋ยวจัดท่าขาหลังหน่อย
ออกได้ ออกไม่ได้
อันนี้
ค่อยออกทีเดียวอ่าอ่าอ่าอันนี้
อ่าเดี๋ยวลิกจับขาหลังเออ
ได้ไหมฮะ
เออ
เดี๋ยวเชือกฝั่งนี้มันหย่อนนะ
โอเค
พี่พี่ย้อนย้อนฝั่งนี้
หย่อนหย่อนลงมาหน่อยครับหย่อนลงมาหน่อยเดี๋ยวผมจะเอาฝั่งนี้ขึ้น
ย้อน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 
อ่ะ
พี่พี่ดึงนี่เลย
อ่ะโอเคครับ
ประคองตรงนี้ด้วย
ไหนซีไหนนวดขาซีนวดขาซี
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย ปล่อยเลย
เชือกฝั่งนี้ไม่ต้องดึงเยอะมากครับฝั่งฝั่งฝั่งทางนี้อย่าเพิ่งดึงเยอะ
ฝั่งนี้หย่อนหน่อยหย่อนหน่อย
หย่อน
ย้อนหน่อยย้อนย้อนให้เท่ากันหน่อยเดี๋ยวพอนั้นเขาจะหย่อนไปข้าง
โอเค นี่หย่อนอีกหย่อนอีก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 โอเค
เออให้ให้มัน
ขึ้นอีกขึ้นอีก โอเคพอพอ
ไหนซีไหนซี โอเคโอเคมา เออเนาะ ถ่ายก็ไปทำเป็นแบบ
ทำทีมผมน่าจะอยู่ข้างหน้าเลยเพราะว่าผมน้องจะได้ไม่เอียง
นั่งนั่งนั่งเมื่อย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  เมื่อยเหรอเมื่อยเหรอ
ได้ไหม
เมื่อยเหรอฝั่งไหนเมื่อย อ่าออก
รอหลัง
ทิ้งตัว
ทิ้งครับน้องทิ้งตัวลง
ได้ไหม ไม่งั้นอย่างนี้วันละสักแบบ ห้านาที
ขาหลังแข็งแรงแล้ว
อ่าได้ค่ะ